อย่างนี้เขาจะเรียกอะไร เป็น
เจดีย์
เรียกที่ดีทางเหนือ เป็นแบบเหมือนเจดีย์เหมือนกัน เจดีย์
ถวายภัตตาหาร ถวายน้ำปานะ และก็ในส่วนของเครื่องอัฐบริขารต่างๆ นะครับ ในการปฏิบัติธรรมของพระสังฆาธิการ จะร่วมบุญในการถวายน้ำปานะ ถวายภัตตาหารนะครับ ซึ่งในส่วนของภัตตาหารนั้นนะครับ ทางวัดพระธาตุแช่แห้งได้แจ้งความประสงค์ไว้นะครับ ในกองบุญนะครับ ณ พุทธสถานลานปฏิบัติธรรมบ้านเมตตาธรรม ซึ่งในส่วนของปี 2563 นี้ กำหนดจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2000 นั้นก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้นะครับ บริเวณด้านในพระวิหารหลวง ซึ่งการดำเนินการจัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นนะครับ นอกจากพระสงฆ์ที่อยู่ในจังหวัดน่านแล้วนะครับ ที่ทางวัดพระธาตุแช่แห้งได้จัดขึ้นนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ คณะศรัทธาญาติโยมที่จะมาร่วมบุญนะครับ ถวายภัตตาหาร ถวายน้ำปานะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อนำภัตตาหารและโยมปรีชา โยมอุไร คงวิทยาและครอบครัวนะครับ นำมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพในการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเวียงแช่แห้ง จำนวนหนึ่งกองบุญด้วยกันในกองบุญละ 100 บาทนะครับ จำนวนหนึ่งกองบุญด้วยกัน กองบุญละ 100 บาท อนุโมทนาบุญนะครับ กับคุณโยมทรงสะอาด อุดมรัตนสกุล พร้อมครอบครัวของวันนี้ ทางวัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ ก็ได้บอกบุญอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยม ดังเช่นทุกๆ วันที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวนี้ ที่คณะศรัทธาญาติโยม